รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมพอใจช่วยเหลือให้ประชาชนมีรายได้เสริมและส่งเสริมอาชีพรวมถึงด้านการตลาดให้กับประชาชนตั้งเป้าฝึกอบรมให้ครบ 700,000 ครัวเรือนภายในเดือนธันวาคมนี้ นายสิทธิรงค์เร่งเงียบผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 3 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมจัดอบรมให้ความรู้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดพิจิตรหลักสูตรหม่าล่าปิ้งย่างและน้ำพริกสมุนไพรภายใต้โครงการพัฒนาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้ชุมชนดีพร้อมเสริมความรู้ทั้งอาชีพพัฒนาผลิตภัณฑ์และชี้แนะช่องทางการตลาดออนไลน์เพิ่มรายได้ให้กับชุมชนเศรษฐกิจฐานรากตามนโยบายของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งได้ขับเคลื่อนข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีที่ต้องการให้ประชาชนระดับฐานรากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นผ่านการส่งเสริมอาชีพด้านต่างๆของรัฐบาล โดยมีเชฟชุมพลแจ้งไพรพร้อมทีมงานมาให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการผลิตอาหารเพื่อจำหน่ายโดยมีประชาชนตำบลดงเสือเหลืองและประชาชนพื้นที่ใกล้เคียงให้ความสนใจเข้าอบรมเป็นจำนวนมากและมีการจัดตั้งกลุ่มเพื่อจะพัฒนาความรู้ต่อยอดพัฒนาสินค้าสร้างรายได้ต่อไป ทั้งนี้กลุ่มตัวแทนประชาชนได้กล่าวขอบคุณรัฐบาลและกระทรวงอุตสาหกรรมที่ให้โอกาสได้สร้างรายได้เพิ่มขึ้นจากงานประจำที่เป็นเพียงเกษตรกรทำให้มีรายรับเพิ่มขึ้นส่งผลต่อคุณภาพชีวิตและทำให้ครอบครัวมีความสุขมากยิ่งขึ้น สำหรับโครงการพัฒนาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้ชุมชนดีพร้อมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมตั้งเป้าให้มีการฝึกอบรมให้ครบ 700,000 ครัวเรือนภายในเดือนธันวาคมนี้เพื่อสร้างรายได้ฝึกอบรมอาชีพเสริมให้แก่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ